สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศครึ้มครึ้มพี่น้อง จะพาพี่น้องไปเก็บผักอีตู่พี่น้อง เก็บผักอีตู่ เก็บผักอีตู่ครับ เก็บพริก เก็บผักอีตู่พี่น้อง ตู่ก็หญ้าก็หลายพี่น้อง บ่ได้ อันนี้มันบ่ได้มีเวลาเสียมแล้ว บัดฝนช่วงนี้มันกำลังหึมพี่น้อง มันหึม ปลูกหยังยาก ตู่ก็บ่งามปานใดพี่น้อง เก็บใส่อูปลาก่อนพี่น้อง อูปลานิลพี่น้อง อูปลานิล ตู่เฮาช่วงมันงามก็บ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย ตู่พี่น้อง มื้ออื่นเป็นบุญพี่น้อง บุญสังฆทานพี่น้อง มื้ออื่น เชิญเป็นร้อยบ้านพุ้นเด้อพี่น้อง บุญสังฆทานมื้ออื่น มาบุญเหมือนนะพี่น้อง บุญอยู่วัด บุญสังฆทาน นี่ เก็บบักพริกใส่พี่น้อง เป็นลูกโดดมันพี่น้อง เอาพอดีได้ใส่พี่น้อง เฮาเฮ็ดบรรยากาศ เฮาเฮ็ดกับข้าวอยู่นาพี่น้อง มันเป็นบักพริกเครือพี่น้อง มันพริกเครือขาวพี่น้อง เป็นลูกโดดพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ครึ้มพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้าแล้วเนาะ 6 โมงเลยนะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ นี่แหละพี่น้อง รอบนาก็มีเถียงก็นี่แหละ เห็นตามที่เห็นนะพี่น้อง นี่แหละ เสียงนกเสียงหยังอยู่ต้นนั่นกอไผ่เฮาพี่น้อง กอไผ่เฮาพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 กอพี่น้อง 16 กอ ปลูกได้ประมาณ 20 บัง 20 นี่แหละพี่น้อง เอ้า บ่ 20 ก็เกือบๆ 20 นี่แหละพี่น้อง กอไผ่เฮา ตั้งแต่ยังน้อยพุ้นแหล้ว อีพ่อปลูกพี่น้อง เอาพี่น้อง เดี๋ยวจัง หมากเขียบ หมากเขียบพี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง เว้าพื้นหมากเขียบ นี่แหละ เขียบเฮา เกิดไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ย อ้าว เข้าเต็มๆ เลยบ้านเอ้า เสียงเพลงมาแต่วัดพี่น้อง เข้ากะยามัน เอาขึ้นมาเคียบต่อพี่น้องโอ้ยพี่น้อง สูสีเกิดแท้อยากจะเกิดดีแท้ เกิดอยู่ในกอไผ่คักๆเลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องว่ามันพี่น้อง เอา อยากเกิดกะปล่อยไว้จังซี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันกอไผ่อัน นี่เราก็จะได้ทางออกอยู่พี่น้องทางออกอยู่มันหาหลังกะสีพี่น้อง หาหลังกะสีจะคอยซับออกไปใส่งานทีละน้อยน้อยอยู่อันเกิดก็มีพี่น้องอันเกิดมาก็มีพี่น้อง อันเกิดก็มี อันเกิดก็มีเลยว่ะ โอ้ นอหนึ่งพี่น้องพวก โอ้เกิดช่วงนี้น้ำก็เป็นหน้าหน่อไม้นะพี่น้องเนาะดินมันซุ้ม น้ำมันก็มีพี่น้อง ก็อันนี้ก็ คาดว่าคือสิ เนี่ยจักสิเยอะสำเร็จเลยพี่น้องเพราะว่ามันอยู่หากไผ่มันลึกพี่น้อง มันสิให้ได้กินอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่ามันก็แตกยอดแตกหยังดีอยู่เด้พี่น้องมาเคียบต้นนี่พี่น้องเคียบหนัง กินก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเกิดดอกพี่น้องเฮาก็กิน เนอมันแล้วก็เนอจักมันตกไปจังได๋เราจะมาอยู่นี่ได้เกิดหน่อหนึ่ง เกิดอันต้นหนึ่งพี่น้องเพราะ ว่ามาเคียบหนังเขาก็ปลูกอยู่อันเทิงนูนนะพี่น้องเทิงนูนทางดินอยู่หนทางพี่น้อง ก็สิมีแต่มะเขียบหนังพี่น้อง กิน มาปลูกก็มีแต่มะเขียบหนัง มะเขียบฝ้ายบ่มีพี่น้องเขียบหนังนี่แซ่บพี่น้องเขียบหนัง ก็กินน่ะติดใจรสมะเขียบธรรมชาติหวานเดี๋ยวนี้ก็เกิดหลายอยู่พี่น้อง หน่วยบ่เยอะดอกหน่วยพอดีกินนี่แหละพี่น้องมะเขียบ นี่พี่น้อง ติละ ติละพี่น้อง บรรยากาศ มะเขียบพี่น้อง เอาไว้ซับนี่เลยพี่น้องเอา มันจะเกิดกะปล่อยมันถ้าเป็นธรรมชาติของ เรื่องของธรรมชาติแบบนี้เลยพี่น้องเราบ่ได้ ตั้งใจปลูกนะพี่น้องมันเกิดขึ้นเอง เนื่องจาก เนอมันมาโดยบังเอิญยังได้จังสันจังสีแล้วพี่น้อง เนอมาอันนั้นมาเคียบเฮา จะพาไปเบิ่งเนอมาเคียบอีกพี่น้องอยู่ใต้เถียงมัน นี่พี่น้องมาเคียบเฮา สองต้นพี่น้อง สามต้นอยู่ใต้เถียงเบิดพี่น้อง สี่ต้นพี่น้อง เพราะว่ากินแล้วก็เนอมันหลุด ตกตารางนะพี่น้องนะมึงที่ละ มีต้นมาเคียบพี่น้องเคียบนั่ง เดี๋ยวอีเมียว่าอีเมียสิเอาไป ซ้ำไว้แล้วไปปลูกไว้ทางคะนาพี่น้อง นี่แหละ เอาซ้ำมันบ่เกิดดอกพี่น้องใครแน่แต่มันเกิดเองพี่น้อง พวกมันนี่เนี่ยมันเป็นกับ มือคนเรือนนี่พี่น้อง ต้นไม้ที่ เอาปลูกบ่เกิดก็มีได้พี่น้องเป็นแต่เกิดก็บ่เกิดได้พี่น้องพวก ผลไม้ที่กินได้พี่น้องเคียบบางอย่าง ถ้าเอาไป เนอไปกามันก็สิบ่ เกิดได้พี่น้องนอกจากมันสิเกิดเองให้กินเองจังซี่นะพี่น้อง นั่นแหละ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง